โอเคครับผม เราติดตั้งลงรถเรียบร้อยฮะ มาเช็ค four step ฮะ เริ่มที่ step แรกนะครับ การเช็คเฟสลำโพงฮะ ประตูหน้า แปด นิ้วฮะ ผ่านครับ หก นิ้วฮะ คันนี้หุ้มหนังเป็นสีน้ำเงินโดเรมอนตัดด้วยสีขาวนะฮะ สวยๆ เลือกใช้ไฟ ice blue ฮะ เข้ากับตัวหนังสีฟ้าโดเรมอนฮะ แผงหลังเป็นไฟ step นะฮะ อันนี้เป็น เอฟ ซี ตัวยงนะฮะในเพจเลยนะครับ ขอบคุณน้องๆมากๆเลยคันนี้ครับ โอเค เช็คเฟสลำโพงเรียบร้อยแล้วนะครับ ประตูซ้ายฝั่งซ้ายเราเช็คกันเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ปิดไฟนะ เราจะเห็นว่านะครับหนังเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัดด้วยสีขาวเรียกว่าฟ้าโดเรมอนบางคนเรียกน้ำเงินโดเรมอนนะฮะ เหมือนกันเลยนะครับ power ในระบบมี สาม ตัวนะฮะ อยู่ใต้เบาะนี่ หนึ่ง ตัวนะฮะ แผงหลัง สอง ตัวครับ โอเค ต่อมาเดี๋ยวเช็ค sound wiring หน่อยฮะ wiring ข้างหน้านะครับ ประกอบไปด้วย power amp ตัวที่ หนึ่ง power amp ตัวที่ สอง power amp ตัวที่ สาม นะฮะ ปิดฝากระโปรงไฟจะดับนะครับ เปิดฝากระโปรงไฟติดแบบนี้ฮะ เช็คง่ายๆนะครับ เวลาเราเล่นงานเก็บสายก็เรียบร้อยฮะ wiring เรียบร้อยต่อไปเช็ค sound system ฮะ แสงสีเสียงครบครันเลยทีเดียว แผงประตูเป็นครึ่งท่อนนะครับ แปดหกสี่สี่ ฮะ สิบสองนิ้ว ร้อยแปดสิบ นะฮะ เดี๋ยวมาเช็คกันนะฮะว่าทำงานครบไหม คันนี้แตกต่างฮะ แผงหลังน้องเลือกเป็น แปดแปด แปดแปด สี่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  นะครับ ส่วนแผงประตูนะฮะ เป็น แปดหกสี่สี่ ฮะ Head Unit เป็นหนึ่ง DIN นะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp เจ็ด band นะ แผงประตูหน้านะครับ ทำงานครบทุกดอกไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สี่นิ้วทำงานฮะ สี่นิ้ว หกนิ้วโอเค แปดนิ้วโอเคครับ แสดงว่า power amp ตัวที่หนึ่งนะฮะ ทำงานครบเลยนะ ดูงานเข้าสาย เก็บงานเรียบร้อยนะฮะ สไตล์งานแข่งขันเลยนะครับ เบสตึง เบสตึงแสดงว่าลำโพงทำงานนะฮะ power amp ขับลำโพง sub bass ก็ทำงานนะครับ ตัวใหญ่นะฮะ ส่วนแผงหลังมาดู แปด นิ้วนะ แปด นิ้วทำงานนะครับ tweeter ก็คงทำงานนะฮะ แสดงว่า power amp ตัวกาเทียแผงโน้นทำงานอยู่นะครับสำรองไฟไหวขึ้นใช้ได้ฮะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งขวามือกันบ้างนะครับ คันนี้รับ switching ไปเล่นด้วยนะฮะ แจ่มๆกันไปเลยนะฮะ คันนี้ สี่ประตู Dmax Platinum ฮะ มาดูแปดนิ้วทำงานไหมทำงานนะครับ ทำงานฮะ สี่นิ้วโอเคฮะ เบสตึงเบสตึงกันไปฮะสิบสองนิ้วร้อยแปดสิบฮะ สีฟ้าขาวนี่ไม่ผิดหวังฮะ น้ำเงินโดเรมอน ตัดด้วยสีขาวก็ไม่ผิดหวังเช่นกันฮะ สำหรับใครที่กำลังมองหานะครับ เครื่องเสียงชุดโปรโมชั่นดีๆนะฮะก่อนปีใหม่นี้นะ รีบเลยนะฮะรีบเลย งานจองคิวมีมาทุกวันนะฮะ ใครจองก่อนได้ก่อนนะฮะได้คิวติดตั้งก่อนเลยนะฮะ เน้นงานสวยเสียงดีมีโปรโมชั่นฮะ วันนี้เช็ค four step นะฮะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ฮะเจอกัน งาน ส่งงานลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ ในคลิปต่อไปโอเคครับ สวัสดีครับ